สวัสดีครับ ตอนนี้5:30นะครับ5 โมงเย็น ฟ้าครึ้มทั้งวันนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับ เรามาดู วิถีป้าโอ กัน เขาซื้อถุงอะไรนะ
นี่ มาห่อผลไม้ถุงห่อ
ห่อผลไม้มานะครับ นี่เขามาห่อตั้งแต่ลูก
ดูหนุนเห็นแมงวันทองบอกกำลังเกาะอยู่
เล็กๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ
นี่ดูเน่า รีบห่อยังไม่ได้กินหรือไม่ได้ขาย
เนี่ย
ก็ต้องเอา
เขามาห่อ
นี่เอาตูดมันออก แมงชอบอยู่ในนี้แหละ ฟังอาจจะมีเสียงแทรกเพื่อนๆเพื่อนๆครับ ข้างบ้าน
เอาห่อครับป้า จากเอาตูดออกแล้วนะครับเพื่อนๆเอามาดู ตอนนี้ให้พี่เปาเฝ้าหน้าร้านนะครับ
ลวกไปก่อนตอนนี้มันยังเล็กใหญ่ๆค่อยมาแยก มันดกไปหมด
อันนี้หมดไป100 ถุงยัง
โหหมดไป4 ปึงแล้ว
ปึ้งอร่อยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ถึงหรือเปล่า
นี่ครับ
ไม่รู้เขาหลอกหรือเปล่า
นู่นครับ ดูไกลๆเห็นไหมครับเพื่อนๆขาวๆนั่นแหละครับ บอกแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ ถ้า5 โมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งนะยังไม่มืดนะครับที่นี่ นะครับ
นี่อาจจะต้นตอนเราเองเราไม่ได้ซื้อนะ ตอนมาเอง
อันนี้ตอนเหรอ
ใช่ตอนมาเองหมด
ทำไมมันโตเร็วจังเลย
ตอนเองทุกต้นครับ
โอ้นี่เพื่อนๆ หลังจากมาดูของสวยงามแล้วมาดูของเสียๆหน่อยนะครับ
<laughs>
นี่ครับ เหี่ยวมากเลย ทั้งเน่าทั้งเหี่ยวนี่จาก
ไม่ขนาดห่อนั่นแหละ
ห่อแต่ว่า
ไม่ทัน
มันเป็นถุงพลาสติกที่ขายของใส่ขายของนู่นครับ
น่าจะเน่าก่อนเอ้ยมันจะโดนแมงเจาะก่อนแล้ว ยิ่งต้น
โอ้เหม็นด้วยนะคะเพื่อนๆ เหม็น
หน้าห้องเปล่านี่เป็นพันลูก
ไม่ไหวครับ มันก็เหมือนถุงหูหิ้วธรรมดาเนาะ
ใช่แต่มันไม่ค่อยโดนแสงมีรูที่ตูด ระบายน้ำ
นู่นครับ ฝรั่งปลาโอ
นี้ฝรั่งไส้แดง
นู่นครับขาวๆนี่ก็ นู่นนี่
หมดเต็มอันนั้นดกต้นนั้น
ตก
อันนั้นห่อได้แค่นิดเดียวนะต้นนั้น แม่งมีทุกแขนง เขาบอกให้ซื้อปุ๋ยมาใส่เพิ่มความหวาน
ปุยยังปุยขิงวัวบ่
แต่เราไม่มีตังค์ตอนนี้ มีวิธีเดียว ธรรมศาสตร์ล้วนๆ
นะครับ
บ้านใครมีที่มีทางก็ปลูกไว้ครับได้กินได้ขาย
จาก ขนาดต้นเล็กๆนะครับยังมีแล้วลูกหนึ่ง นี่
ได้กินได้ขายเด้อเพื่อนๆสั่งกิ่งได้เด้อแต่ต้องช้าหน่อย
มะละกอป้าโอ
เยอะออเดอร์แน่น
หอมนะครับ
แต่ซื้อไปต้นเดียวเพื่อนๆก็เอาไปชำไว้แล้วก็ตอนขายได้ต่อเลยต้นเดียวพอ
นี่ยังไม่ทำ เยอะเลยครับ นี่ต้นข้างบ้านพี่เปาโอ้ ของเน่าของเสียแล้วครับนี่
เดี๋ยวเราตัดทิ้งอยู่เย็นนี้แหละ
โอ้ไม่ตัดทิ้งครับเหม็นมากครับกุย
คุยคือ
เหม็นกุยไงเหม็น มากกว่าเหม็นน่ะเพราะมันมีคำว่ากุยขึ้นมา
มันเน่า
นี่ครับ
พวกคุณต้องเข้าใจว่ามันเน่านะครับ
นี่ครับ
มันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอม
นี่ครับฝรั่ง
แล้วมีมดในต้นนั้นนะฉันโรยผงฆ่ามดไว้อยู่
นี่เขาโรยผงคารสหมดไปครับ
เนี่ยถุงชำเนี่ยดูเลยมีต้นตายเลยนะ
ต้นเล็กๆก็
อยู่ใต้ต้นกล้วยเธอไปดู ที่ฉันชำไว้
เสียง ฝรั่ง ปลูกทุเรียนแล้วไม่รุ่งก็เนี่ยครับฝรั่งเนี่ยครับ
เราสั่งเงาะมาแล้วเนี่ยเงาะโรงเรียนอาสาม
เท่าไหร่
เงาะมาแล้ว ออกส่งแล้ว
โอ้ มันมางำมะม่วงนี่ต้นมะม่วงนะครับเพื่อน
น้ำดอกไม้
ๆงำหมายถึงว่า มันมาปกคลุม มันปลูกใกล้กันเกินไป
มันปลูกทีหลังไง
ต้นใหญ่อยู่นะเนี่ย
แต่กิ่งเท่านั้นเอง
นะฮะ เดี๋ยวดูรอดูอีกทีนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ